ถ้าไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีๆ ขอบคุณพอลิน่าค่ะ ที่ให้แม่กรมได้ชีวิตใหม่ พูดได้เต็มปากค่ะ ชีวิตดีขึ้น ครอบครัวดีขึ้น สุขภาพแข็งแรง คนเราแค่นี้ก็โอเคแล้วจริงไหมคะ
จริง
เขมรพูดโอเคก็ได้เนาะ นี่แหละค่ะ ใครภาษาเหมือนแม่กรมบ้างยกมือค่ะ โอ้ มีเพื่อนแล้วเนาะ
มีเพื่อนแล้ว
อ่าบางโอนเอ้ยนี่เมนเตนเมนเตนยายนี่เมนเตนปะไดนะก่อนโนรัวเอาไว้เองจะนับนะ เพราะสราไว้จ้าโรซีมพอเพียงเต้วิโรเรื่องไว้แต่เองพอแสดงไปสลับตะบานเฮ้ยส่งไงจมลุงเฮ้ย
โอ้โตโตเจ้า
เอาเตอเตอลุงไห้สนะ ยายนี่เดอเธอกาธุรกิจตัวนี้แม่นทะไม่ต้องแบกต้องหามจริงไหม ปากอย่างเดียวค่ะเราใช้ปากแล้วใช้สมอง หนังสือไม่รู้สักตัวก็ช่างมันจิ้มโทรศัพท์จิ้มผิดจิ้มถูก ทุกวันนี้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ความมุ่งมั่นของเราเอง ทุกท่านคะถ้าชีวิตเหมือนแม่กรม เชิญทางนี้เลยค่ะ ติดต่อแม่พวนเลยค่ะ
คุยกันน้องกันนั่นแหละ
ติดต่อ พี่พวน ทางนี้จะช่วยค่ะอยากรวยไหมคะ อยากรวยเชิญพอลิน่าช่วยได้ค่ะ นี่แหละชีวิตฉันถ้าไม่เจอ พอลิน่า เผาไปนานแล้วเนาะเหมือนว่าเลย ชอบบ้างชอบบางโอน เออกรณาเกิดเคลียร์หนุ่มยมคละ
ตอนนี้ตูนบานเต
ตุ่มบ้าน
เตคือการ
เธอกา เธอกานะจะมือยมปรับเม่นมือเงยกาเนาะ กานะพี่ดำยมเธอหลังใดเบกเอ๋ยมาไงปีรวยพอโฮบเตบางโอน สับไงมาไงปีเปื้อนยมทาเตก จ้า จังบ้านมาไงให้ประมวยเปื้อนไงเม่น เรื่องนี้เรื่องเมนจ้ะเพราะว่าบริษัทจ่ายจริงค่ะ เองเธอบานเมนมอแต่เองจื้อกี่ สุขภาพเองก็บาน รายได้เองก็เดิมเวียกี่ก็เพิ่มอ่อยไหมนะทางบริษัทกี่ตรัง สมุนไพรสินค้า มีคุณภาพสูงไหมนะบำจ้าใหญ่นี่ดอทเฮ้ย นู่นไง จื้อยมจ้ะเพราะยมก็ โกนก็เมนแต่รอจำสีก็บ้านหลังคว้างมา นี่ไงบ้านยมปรับค่ะ เฮ้ยบารนาเมื่อเคยคือมันเมียนบอลทำนี่มันนึงเมียนบอลบานเพิบจ้ะ
นี่จ้ะมันยังบนบาปจ้ะ
จ้า จ้ามันนึงมันแม่นมันบามันบอลบ่เมียนบอลมันดอลกี่เต้จ้า
ก็ปูมัน
นี่ตัวนี้พังยิ่งเกียบอกโอ้นี่ตัวนี้เกียนะนี่ เชียมแตก ทลักเมียเลือดน้อยเลือดจางลูกสาว ตรงนี้ตัวนี้ดื่มตลอดค่ะ เนี่ย เบาหวาน เลือดเหนียวเลือดหนืดตัวนี้ช่วยได้ค่ะนี่แหละสุดสุดยอดของสมุนไพรค่ะ จื้อยมจับเพราะ ยมเกิดมาก็มันเตือนกุยเองค่ะเมียนสมุนไพรไปดาไหมสงอแต่สนามเพอเนาะ สงอหรือเชอ แต่สงายบะสงอเต้สกัดเรียบร้อยเฮ้ยนี่จ้าคือเลย แม่เอาบางปนจ้าชื่อจะแกชื่อขนองเนาะ สนะ บาทาให้ ดักตึกกระดาวอุ่นเองเพอเลยเพอ จ้า
เอาเลยครับตามสบาย
จ้าเม่นไหม
เอาเลย
เม่นจ้า
พอคร่าวๆพอคร่าวๆ ฟังพอคร่าวๆได้อยู่
ข้อ จ้า
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่พอคร่าวๆได้อยู่
ไอ้โบราณ